สวัสดีครับ ครับวันนี้นะครับร่วมแสดงความยินดีอีกหนึ่งหลังแล้วนะครับที่อำเภอครบุรีนะครับผมจังหวัดนครราชสีมานะครับกับบ้านหลังนี้นะครับผมสร้างระยะเวลา 5 เดือนกว่าแล้วกันครับเป็นบ้าน 3 ห้องนอน แล้วก็ 1 ห้องน้ำแยกโซนเปียกโซนแห้งนะครับแล้วก็วันนี้ทีมงานขอแสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่งนะครับคุณพ่อคุณแม่ที่เลือกให้ J&P House ของเราได้ดูแลด้วยใจจริง ๆ ครับคุณแม่
ขอบพระคุณมากครับ
ใช่ครับ วันนี้นะครับผมอยากจะสอบถามความรู้สึกเบื้องต้นกับที่คุณพ่อคุณแม่เห็นผลงานบ้านหลังนี้มา กับพี่ๆทีมงานที่ยืนอยู่ข้างคุณแม่ทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังครับ ว่ารู้สึกอย่างไรบ้างกับทีมงานของเราครับ คุณแม่คุณพ่อครับ
ดีครับดี100%เลยครับตอนนี้ ดี 100 ดี
อืม
ดีทุกอย่างเลยจ้ะ
100% เลยครับดีทุกอย่าง
ดีทุกอย่าง ครับผม
ไม่ทำอะไรขาดตกบกพร่องสักอย่าง ดูแลกันตลอด
พี่ๆวิศวกรมีทิ้งงานทิ้งคุณแม่คุณพ่อไปบ้างไหมครับ
ไม่ทิ้งจ้ะ
ไม่มีครับไม่มีเลย
ไม่ทิ้งอยู่ด้วยกันนะครับผม
ดีทุกอย่างครับยอมรับในฝีมือ
ดีทุกอย่างครับ ครับ
และผลงานด้วยของบริษัทนี่นะครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
อือฮึ
ถ้าบริษัทอื่นก็ไม่แน่ก็ไม่แน่ <laughs> เอาพูดตรงๆด้วยใจรักด้วย
ครับผม
ด้วยใจรักด้วยความห่วงใยด้วย
ครับ
ครับ
ไม่ทราบว่ารู้จักบริษัท J&P House มาจากทางไหนครับผม
ลูกสาวเขารู้จักทั้งเพจครับอันนี้
อ๋อรู้จักทางเพจ Facebook ทางสื่อออนไลน์ของเรา
ครับ
จ้ะ
นะครับผมแม่ภูมิใจจริงๆเนาะพี่ๆทีมงาน ส่วนตัวคุณพ่อคุณแม่ชอบตรงไหนของบ้านหลังนี้บ้างครับอย่างพอสร้างเสร็จแล้วอะไรครับ
ชอบกระเบื้อง
แบบ ชอบกระเบื้องอ๋อได้ข่าวว่าทีมสถาปนิกเนาะทีมสถาปนิกพี่ๆวิศวกรคอยให้คำแนะนำตอนเลือกกระเบื้องด้วย
<laughs> ชอบกระเบื้อง จ้ะ
นะครับผมแล้วก็คุณพ่อคุณแม่มีส่วนในการเลือกกระเบื้องแล้วก็สุขภัณฑ์คือทั้งบ้านคุณพ่อคุณแม่ก็คือเห็นทั้งหมดเลย
จ้ะ
ได้ครับผมอยากให้คะแนนพี่ๆทีมงานของเรานิดนึงครับพี่ๆทีมงานวิศวกรเองพี่ๆสถาปนิกหรือทีมงานหลังบ้านทีมงานพี่รุน QC ตั้งแต่เริ่มสร้างครับให้คะแนนจาก1ถึง10
เอาร้อยเลยเอาร้อยเลย
ร้อย ขอบคุณครับขอบคุณครับให้คะแนนของในส่วนของบริษัทนิดนึงครับ J&P House ให้กี่คะแนนดีครับ
เอา1,000 คะแนนไปเลย
1,000 คะแนน ขอบคุณครับครับผมถ้าในโอกาสต่อไปครับคุณพ่อคุณแม่มีไม่ว่าจะเพื่อนบ้านไม่ว่าจะเป็นลูกค้าท่านอื่นเองอะไรอย่างเงี้ยครับคุณพ่อคุณแม่อยากมีคำแนะนำอะไรให้คนที่จะสร้างบ้านต่อๆไปได้ไหมครับแบบมีคำแนะนำครับผม
ได้ครับได้เดี๋ยวจะแนะนำเข้าไป
ครับ
ว่าบริษัทนี่แหละที่แน่นอนที่สุดที่ในการตั้งแต่โครงสร้างขึ้นมาตั้งแต่
อืม
จนเราเขาอาศัยอยู่ได้พูดง่ายๆ
ครับ
ด้วยใจรักกันเต็มร้อยเลย ครับ
ขอบพระคุณมากครับ
ทุกๆผลงานของที่ทำตั้งแต่โครงสร้างขึ้นมาจนถึงที่เราเข้าอยู่ได้ดูแลกันมาตลอดไม่เคยขาดไม่เคยอะไรแล้วเราไม่เคยมีอะไรกันไม่
อืม อืม
ใช่ครับ
เคย ติติงอะไรกันด้วยอันนี้ยอมรับบริษัทเขาแน่นอนอยู่
เรารวมกันสร้างมาเนาะ
ครับ
เราร่วมกันสร้างมาเราต่างคนต่างอาศัยกัน
บ้านหลังนี้ ใช่ครับ
พึ่งพาอาศัยกัน
ครับคุณพ่อคุณแม่ครับก่อนที่จะสร้างบ้านครับผมคุณพ่อคุณแม่มีความกลัวอะไรบ้างไหมครับเกี่ยวกับก่อนที่จะสร้างบ้านอะ
ครับ
ก็มีความกลัวเหมือนกันนั่นแหละ
ว่าบ้านจะออกมาเป็นยังไงใช่ไหมครับแต่หลังสร้างบ้านเสร็จแล้วคุณแม่รู้สึกปลดล็อกหรือว่ายังไงบ้างไหมครับ
จ้ะ จ้ะ สบายใจ
สบายใจนะครับสุดท้ายนี้ก็ทีมงานขอขอบคุณคุณแม่กับคุณพ่อมากครับที่เลือกบริษัทเราแล้วก็ทีมงานของเราทุกคนครับ
ขอบคุณทุกคนทุกคนเลยจ้า
ครับ
ภูมิใจมากครับขอบคุณนะครับโอเคครับคุณพ่อคุณแม่เรามีเซอร์ไพรส์อีกหนึ่งเซอร์ไพรส์จากผู้บริหารของเรานะครับกับเฮียเจตแล้วก็เจ๊พัดของเราเนาะผู้บริหารที่น่ารักของเราแล้วก็พี่ๆทีมงานนะครับอีกหนึ่งเซอร์ไพรส์ก็คือ เจ
J&P House เนรมิตบ้านในฝันของคุณ ให้เป็นจริง